น้องแอบิเกล ลูกสาวแม่ชมพู่ ยิ้มหวานถือซองอั่งเปาตรุษจีนปีแรก แฮปปี้สุดๆ คึกคักเหมือนทุกปีสำหรับบรรยากาศงานเทศกาลตรุษจีน ที่ในปีนี้ 2566 ตรงกับวันที่ 22 ของเดือนมกราคม โดยมีพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก เช่นเดียวกับเหล่านักแสดงคนบันเทิงหลายๆ ครอบครัว ที่ได้นำภาพถ่ายพิธีมงคลดังกล่าวมาแบ่งปันผ่านทางโลกโซเชียล รวมถึงอวดแฟชั่นสุดน่ารักของลูกๆหลานๆ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ในลุคอาตี๋อาหมวยให้แฟนๆ ได้ส่องกันอีกด้วย อย่างล่าสุดทางด้านสาวชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์รูปภาพเทศกาลตรุษจีนของตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์ โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าของไหว้สุดอลังการเต็มโต๊ะสมฐานะตระกูลหมื่นล้าน โดยมีลูกๆมาทำพิธีไหว้ด้วยนอกเหนือจากนี้ยังถือว่าเป็นตรุษจีนปีแรกของน้องแอบิเกลลูกสาวชมพู่อารยา ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าแม่ชมจัดเต็มชุดตรุษจีนให้ลูกสาวถึง 2 ลุค และต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวค่ะ ทางแบรนด์ต่างๆก็ส่งซองอั่งเปารวมถึงกล่องของขวัญวันตรุษจีนมาให้กับแม่ชม น้องแอบิเกลนั้นนั่งเปิดซองอั่งเปายิ้มหวานเลยจ้า ถูกใจน้องเกลสุดๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ